ตู้เย็นนานๆแบบพวกอะไรเงี้ยเราจะรู้ว่าไหนแบบเป็นไก่ใหม่อันไหนเก่าก็เลยแบบมี skill ในการชิมแล้วรู้ว่าไหนแบบของใหม่ของเก่า อืม แต่มันก็ไม่แย่นะ มันผสมกันอาจจะผสมกันนะโบอาจจะเจอชิ้นที่แบบไม่ไม่ได้นั้นเท่าไหร่ อืมบางชิ้นก็แบบเขาอาจจะผัดใหม่กับเก่ารวมกันอย่างเงี้ยเนาะ
ก็ได้
อืม แต่คำเมื่อกี้ที่กินอ่ะอร่อยนะ อืม อ่ะให้แปดเต็มสิบแล้วกัน ก็ต้องเข้าใจบางทีเขาอาจจะขายไม่หมดเขาอาจจะผัดเพิ่มไป เศรษฐกิจยุคนี้ก็แบบนี้แหละเนาะ สี่สิบบาทก็ เยอะนะ อืม ตักไปหลายคำแล้วเนี่ย เยอะไหมเนี่ยเยอะนะ ถ้วยนี้ลึกนะ โอเคครับ รวมๆร้านนี้ก็คือ ให้เก้าเลยถือว่าดี ปริมาณราคารสชาติ เนาะ เยี่ยม วันนี้ไม่ได้ข้าวซื้อข้าวหมกไก่ถ้าไม่งั้นก็จะซื้อข้าวหมกไก่มากินกับนี้แล้วลืม ลืมไปว่าซื้อข้าวหมกแยกได้เพราะเราซื้อไก่มากินแยกได้ก็ว่าอยู่น้ำจิ้มเขาอะที่เรากินเมื่อเช้าอะ ที่มันมีความเปรี้ยวหวานนิดๆมันคือน้ำจิ้มข้าวหมกไก่เว้ยแต่ว่านะเนาะน่าโบ
ใช่
แต่เขาไม่เป็นสีเขียวที่นี่ก็ทำเป็นสีแดงเนาะปกติน้ำจิ้มข้าวหมกไก่สีเขียวเนาะใช่ป่ะ
ใช่
เยี่ยม อ่ะจบคลิปก่อนถามคุณโบร้านนี้รวมๆให้กี่คะแนน
เก้า
เก้าเนาะความคุ้มค่าราคารสชาติดีใครอยากกินลองดูนะเพื่อนนะเขาขายตั้งแต่เช้าแหละแต่ไม่รู้เขาปิดวันไหนเขาเขียนไปไหมจำได้ปะ
ไม่เห็นอ่ะ
อาจจะวันจันทร์วันจันทร์อาจจะวางไม่ได้
อืม ใช่วางเป็นข้างทาง
ก็ ก็ลองมาลองดูแล้วกัน อาหารใต้เนาะตรงบางขุนนนท์นะเขาเขียนไว้แล้วก็ร้านนี้เลาะฮาลานฮาลานอยู่ตรงนั้นที่เราถ่ายให้ดูอ่ะติดติดกับปั๊มบางจากปะ
ฮาลาลฮาลาล อืมบอกจ้ะ
เมื่อก่อนมันเป็นปั๊มเอสโซ่แล้วเปลี่ยนไปบางจากละแล้วก็นั่นแหละข้างๆธนาคารกรุงไทยตรงข้ามเป็นวัดเจ้าอามเยื้องๆเนาะแล้วก็ที่เราถ่ายให้ดูนะถ้ามาแถวๆนี้ถูกก็คือก็เจอนั่นแหละ บางขุนนนท์ก็ตรงนั้นครับ น่าจะปิดประมาณ เที่ยงๆก็น่าจะหมดหรือปะก็ไม่รู้แหละ
ของหมดอ่ะ
ก็ลองมาดู ทางที่ดีก็อย่าให้เกินสิบโมงเราไปก็ตอนประมาณสิบโมงตอนนั้นแหละของก็ยังโอเคอยู่นะ
เที่ยงก็หมดแล้วมั้ง
อืม โอเคครับไปแล้วครับสบายสบายสบายแล้วบ๊ายบาย อร่อยอร่อย ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด กลับ <laughs> ติดตามบ๊ายบาย เยี่ยม ของดีอร่อยราคาประหยัดแล้วก็รสชาติกลางดี คือเขาหวานจริงนะแต่เขาหวานแบบหวานกลางอร่อย ไปลองหากินกันได้นะครับอย่าลืมทานข้าวนะ Have a nice day ขอให้วันที่ดีที่สุดครับผม แล้วก็ จะขับรถยนต์ก็ขอให้คาดเข็มขัดนิรภัยจะขับมอเตอร์ไซค์ก็ขอให้ใส่หมวกกันน็อกใกล้ๆก็ปลอดภัยไปก่อนนะครับ เอ้า